มันเหมือนจะเป็นบรอกโคลีแต่มันไม่ใช่ มันจะต้องเป็น หาอันนี้อยู่ อันนี้หาได้ที่ไหนครับ
คืออะไรคะ
นั่นน่ะสิครับ คืออะไรครับ
ลูกว่านี้คืออะไรอะคะ
ไดโนเสาร์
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 เหมือนไดโนเสาร์
กุมารเอ้ย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
TescoLotus
วันนี้พี่เบนจะมีภารกิจมาให้หนูทำการ หนูต้องวาดรูปตามโจทย์ที่พี่เบนให้ เลือกคนละสี ใครเอาสีอะไรทีละคนทีละคน ต่อไปจะเป็นโจทย์แล้วนะ
เห็ดเข็มทองที่สดที่สุดมาในปริมาณ 500 กรัม ปลอดสาร ส่งตรงจากเกษตรกร ควบคุมความสดยาวนานถึง 24 ชั่วโมง จนถึงมือคุณ ซอสแม็กกี้ สูตรผัดกลมกล่อมที่จะทำให้รสชาติอาหารของคุณอร่อยมากยิ่งขึ้น เทสโก้กระทะ non-stick ขนาด 28 เซนติเมตร อุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยในการทำอาหารของคุณให้ง่ายขึ้น แถมยังหาซื้อง่ายอีกด้วย ไข่ไก่สดนำเข้าจากฟาร์มที่มีคุณภาพ น้ำมันพืชสามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย แครอทอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกาย
พร้อมยังของพี่เดนวาดกระทะของพี่ล่าวาดซอสแม็กกี้ส่วนของเด็กชายคีรินเห็ดเข็มทอง อ่ะส่งให้พี่ลินลงมือวาดได้ โจทย์ที่สองพี่เดน ของหนูคือไข่ พี่ล่าของหนูคือแครอทพี่คีริน
น้ำมัน
ใช่วาด
เสร็จแล้ววาง
เสร็จแล้ว
ลูกแรก เอาวาดไข่ใส่เข้าไปวาดกลมๆ
มาแล้วจ้าลูกจ้า แม่จะไม่บอกว่าลินวาดอะไรได้เลยอะไร
เฮ้ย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  ไหนหนึ่งสองสาม
โอ้โห ยากเลยอ่ะ
เหมือนจะเป็นอะไรรู้ไหมเราต้องตัดสีออกเข้าใจว่ามันเหมือนจะเป็นบรอกโคลีแต่มันไม่ใช่ มันจะต้องเป็น
อะไร
ยากบอกเลยอันนี้ยาก
ดารู้ต้องไปแล้วเด็กๆรอนะ
เดี๋ยวมานะจ๊ะ เหมือนไหมไอ้ยะเหมือน ใช่แน่นอน แต่กระทะมีหลายรุ่นมาก เดนวาดมาเนี่ยนะ มันเหมือนมีเส้นเส้นไหมเหมือนกันไหมโอเค อันนี้แหละ 100% 100%
สำหรับรูปนี้ของคีรินนะจากที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเห็ดไอ้อย่างเงี้ยไม่น่าใช่เฮ้ยหรือจะเห็ดเข็มทองเพราะมันเล็กมากมีเห็ดเข็มทองแบบ200กรัมแล้วก็มีแบบแพ็คใหญ่500กรัมแต่บ้านเราอ่ะคนเยอะนี่เลือกอันนี้เลยดีกว่า500กรัม
บอกเลยว่ามั่นใจมากน้ำมันพืชแบบมีจุดๆเขียวๆเหมือนกันนี่ดูเป็นน้ำมันแบบชั้นๆชั้นๆนี่เห็นไหมเขียนกำกับมาให้เรียบร้อยผิดไม่ได้รอบนี้มั่นใจมาก
ที่นี่นะฮะระหว่างเราช้อปปิ้งก็จะมีพนักงานเยอะแยะนะก็นะฮะพอดีผมกำลังหาอันนี้อยู่อันนี้หาได้ที่ไหนครับ
คืออะไรคะ
นั่นน่ะสิครับคืออะไรครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมหาต่อ
แม็กกี้คือขวดแบบแต่มันเป็นขวดใหญ่หรือขวดเล็กวะคือหน้าตามันเหมือนขวดใหญ่ไหมเพราะอันนี้มันดูเหมือนเป็นขวดเล็กอะเอาสูตรไหนดีแม็กกี้ก็มีหลายสูตรไงแต่เอาเป็นสูตรอันนี้ดีกว่าสูตรกลมกล่อมที่บ้านก็ใช้สูตรนี้ชอบเอาไปหยอกกับไข่ดาวไปหยอกกับไส้กรอกไปแบบปรุงรสได้หลายอย่างใช้เวลาไปน้อยนิดมากเลยสงสารรัชนนท์จริงๆ
อะไร
อะไรไม่คิดว่าขิงเหรอ
เธอดู
ไม่เหมือนอยู่
เราแค่ต้องหารูปทรงที่มันใกล้เคียงที่สุด ที่เราเหมือนเล่นจิ๊กซอว์ เดี๋ยวก่อนรูปถัดไปรูปถัดไปอันนี้
ง่าย
ไอติม
เอาดีๆ
แครอท
แพ้เหรอ
อันนี้แครอท
ได้ครบแล้วนะจ๊ะ
อ๋อนี่แครอทเหรอลูกชอบกินไหมคะ
ลูกว่านี่คืออะไรอะคะ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เหมือนไดโนเสาร์คือโลตัสเราเขาเปิดมาตั้งแต่ประมาณ 30,000 ปีที่แล้ว
มาแล้วจ้า
เสร็จแล้ว
ลินอันนี้คือของพี่ลินใช่หรือไม่
ใช่
ส่วนอันนี้คือของไนร่า ส่วนอันนี้เนี่ยนะคะเอเดนนี่ค่ะ
ใช่
มันไม่ถูกหมดเลยค่ะดาค่ะ
เต็ม3คะแนนเลยหน้าตาดาดา
ของดาดา
เอาของคีรินก่อนเห็ดเข็มทอง TescoLotus 500 กรัม
ถูกต้อง
ของไนล่า ดุมแครอท เย้ ของเอเดนเดิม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 
ใช่ไหม ไม่ใช่หรอเหมือนไหมล่าลินเดนดู
ไม่เหมือนมันเป็นไข่
มันเป็นไข่ได้ยังไง
อันนี้คืออะไรเอเดน
ไข่
ไข่อะไรลูก
ไข่อยู่ในกับ
แล้วอันนี้คืออะไรรู้ไหม หอมไหมลองกัดดูนิดนึงหนึ่งสองสามกัด มีเขียวหวาน
เอาไปเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวจากวัตถุดิบที่เราซื้อมาทั้งหมดดีกว่าไป
เย้ ตอนนี้นะฮะพวกเราก็กลับมาอยู่กันที่ออฟฟิศแล้วเราบอกได้เลยนะพอแกะถุงออกมาเนี่ยเห็ดเข็มทองของเราเนี่ยสดมากหอมมากและคุณภาพดีมากและที่สำคัญซื้อได้ที่เดียวเลยนะนั่นก็คือที่ Tesco โลตัส อ้าวเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะเราจะแยกเป็น2ทีมทีมมีมีกับทีมดาดา
ทีมมามีเราจะทำอะไรคะบอกไปเลยค่ะ
ไข่เจียวเห็ดเข็มทอ
โอ
ง
้
ฝั่งนู้นล่ะจะทำอะไรอ่ะ
ไข่ ยัดไส้ไข่ยัดไส้
ยัดไส้
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทองที่นี่เนี่ยนะสดจริงดีจริงคุณภาพดีจริงเวลาทำกับข้าวออกมาเนี่ยนะก็จะน่ากิน
นี่ฮัลโหลรู้ไหมว่าที่สำคัญเลยนะคือตัวนี้ Non-Stick Pan 28 เซนติเมตรนอกเหนือจากจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำอาหารได้ง่ายแล้วเนี่ยนะยังหาซื้อได้ง่ายอีก
โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่า
เอาเอเดนหลับแล้ว
เอเดนหลับแล้วเหรอ ดีนะเนี่ยที่เมื่อวานหม่ามีเนี่ยไปซื้อไข่มาเราเลยมีไข่ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะไม่มีไข่แน่นอนเพราะว่าดาดาหยิบผิด
เพราะว่ามันเป็นไดโนเสาร์ใครจะหยิบไข่
ถึงเวลาที่เราต้องใส่ซอสแม็กกี้สูตรกลมกล่อมแล้ว
พ่อ
ฮะ อะไรนะพ่อ
นี่นะฮะและสิ่งที่ผมผัดอยู่นะคือเห็ดเข็มทองขนาด500 กรัมนั่นเองนะบอกได้เลยว่าสดมากและเหตุผลที่สดได้ขนาดนี้นะก็เพราะว่าส่งตรงมาจากเกษตรกรที่ควบคุมการผลิตและควบคุมความสด 24 ชั่วโมงเลยครับ
1 2 3
ไหนอะไข่ยัดไส้อะทำไมมีแต่เห็ดเข็มทอง
กำลังทำอยู่
โอเคขอโทษค่ะลูกโทษค่ะลูก
โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย
โทษอีกรอบค่ะลูกค่ะ
นะใส่เห็ดเข็มทองด้วย
โอเคได้เลยลูก
หวายลืมเห็ดเข็มทอง
ไม่ได้ลืมลูก
จริงเหรอ
จริงครับ เสร็จแล้ว
มามี่บอกแล้วไงว่าแค่มีวัตถุดิบที่สดบวกความง่ายเท่ากับอร่อยแล้ว อ่ะคีรินอันนี้เลย เนื้ออันนี้อ่ะ
ชอบไหม
อร่อยแล้วสดเหมือนที่มามีบอกเลย
เห็นไหม
นี่นะครับที่ TescoLotus เนี่ยวัตถุดิบอาหารของเขาเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆเพราะสดมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะอุปกรณ์เครื่องครัวของเขาเนี่ยเรียกได้ว่า TescoLotus ครบจบที่เดียวครับ
แบบนี้นะเขาเรียกว่าสดง่ายอร่อยที่เดียวจบไม่ต้องไปที่ไหน
อร่อยไหมเด็กๆ
อร่อยสด
ไปเลย